อย่างจอห์นเดียร์ล้อหน้าใหญ่
ค่ะ สวัสดีค่ะ รีวิวอัปเดตหน้าร้านส่งท้ายปี หกเจ็ด หน่อยนะคะ เช้าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ ปีใหม่ก็ไม่หยุดนะคะ เจ๊กับเฮียอยู่เหมือนเดิมค่ะ เปิดรอรับลูกค้าเช่นเดิมนะคะ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ คันนี้ติดจองจากลูกค้าอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครค่ะ แล้วก็ตอนนี้มีลูกค้าจาก นครราชสีมานะคะ มาดูตัว เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ค่ะ ก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือกำลังจะจองนะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ เฮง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 นะคะ แล้วก็รถหน้าร้านค่ะ แอล สามหกศูนย์แปด เป็นตัว เอส พี คันนี้ยังไม่ปรับสภาพนะคะ ตัว เอส พี สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทหน้าหลังค่ะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนมาให้นะคะ ใส่ยางหลังให้ใหม่หนึ่งคู่ค่ะ เป็นผานพวน คันนี้อยู่ที่ เนี่ยนะ ลืมราคา คันนี้อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จดทะเบียนปี หกสอง ค่ะ สีเดิมทั้งคันนะคะ คันนี้มีเก็บสีชุดดันดินด้านหน้าค่ะ ยางหลังใหม่ยางหน้าก็ตามเดิมจากเจ้าของเดิมนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้ปี หกสาม ตัวรถผานดันดินแล้วก็ ตัวรถผานดันดินอย่างเดียวนะคะ ปี หกสาม ใส่ยางหลังให้ใหม่หนึ่งคู่ ใส่หลังคาให้ใหม่ เก็บสีบางจุดนะคะ คันนี้ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะ ตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานพวนใหม่ของแบรนด์ตาเพชรนะคะ ใบ ยี่สิบสี่ นิ้ว ห้า ใบค่ะ สีเดิมทั้งคันเลยนะคะ ห้าสิบ เอส พี ปี หกสี่ ค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้มีโปรโอนให้ฟรีนะคะ โอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรีค่ะ แล้วก็ใส่ยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่นะคะ ยางหลังตามเดิม แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนนะคะ เก็บเช็คสภาพทำสีไว้ทั้งคัน ใส่ยางหลังให้ใหม่หนึ่งเส้น ส่วนยางหลังฝั่งซ้ายกับยางคู่หน้าจากเจ้าของเดิมค่ะ ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เครื่องเดิมคลัตช์เดิมนะคะ เก็บแค่สีค่ะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลว สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ปีหกสองค่ะ ตัวรถผานดันดินหน้ากากกันชนด้านหน้าแล้วก็มีผานพวงนะคะยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ค่ะสีเดิมทั้งคันเก็บทำสีเฉพาะชุดดันดินหน้าค่ะแล้วก็ใส่ใบเกตให้ใหม่ใส่ยางหน้าให้ใหม่ค่ะยางหลังตามเดิมก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้มีโอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรีแล้วก็มีของเหลวแล้วก็มีชุดยางหน้านะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ติดจองจากเดชอุดมค่ะอุบลราชธานี แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้ปีหกสามตัว ดี ที ค่ะตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานบุกเบิกค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใส่ยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่แล้วก็มีฟรีชุดของเหลวนะคะสวยเดิมทั้งคันสีเดิมทั้งคันค่ะ คลัตช์เดิมเครื่องเดิมค่ะตัวนี้ เป็นผานบุกเบิกมานะคะ ดี พี ยี่สิบสอง สี่ เอฟ ค่ะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะยางหลังก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าสิบ ดี ที ปีหกสามสวยเดิมทั้งคัน สามพัน ชั่วโมงนะคะคันนี้ แอล สี่ศูนย์ หนึ่งแปด ค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ปีหกสองค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้า ผานพวนค่ะใส่ยางหน้าให้ใหม่นะคะแล้วก็ยางหลังไปตามเดิมค่ะสีเดิมสีเดิมแต่ว่าทำสีชุดใบเกตหน้าชุดใบดันดินด้านหน้าคานด้านล่างนะคะแล้วก็กระทะล้อค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้มีโอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรีแล้วก็มีฟรียางหน้าแล้วก็มีชุดของเหลวค่ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี Kit ค่ะตัวรถชุดดันดินใหม่หางใหม่ของตราเพชรนะคะ ดันหน้าใหม่หางใหม่สีเดิมทั้งคันเป็นตัวคิดนะคะเป็นตัวคิด ยางหลังก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้พันกว่าชั่วโมงนะคะใส่ดันดินให้ใหม่นะคะ แล้วก็คันนี้ก็จะมีฟรี ยางหน้าใหม่ด้วยนะคะฟรียางหน้าใหม่หนึ่งคู่ค่ะพอดีมันมันเป็นรถจอดเนาะมันก็จะแตกจะแตกลายงาเนาะก็เลยจะเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คิดปีหกสี่ค่ะอุปกรณ์ต่างๆนะคะแล้วก็ อ่าหลังบ้านของเราก็ L สามสองหนึ่งแปด เอส พี ลูกค้าอำเภอเพนจองไว้นะคะ อ่าน่าจะจัดส่งวันที่สามค่ะเลิกเก้าโมงเช้านะคะ พอดีเฮียแกถอยจาก อ่าหน้าบ้านมาไว้หลังบ้านเมื่อเช้านี้นะคะ ค่ะสามสองหนึ่งแปด เอส พี อำเภอเพนที่ลูกค้าจองไว้นะคะ ติดป้ายจองให้เรียบร้อยค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ ที่ให้การสนับสนุนร้านของเรามาตลอดเลยนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ค่ะ ยังไง ทางเราก็กราบขอบพระคุณแล้วก็กราบสวัสดีปีใหม่ปีหกแปดไว้ด้วยนะคะ สุขสันต์วันส่งท้ายปีเก่าค่ะร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะคะ แล้วก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาด ปลอดภัยต่ออันตรายต่างๆทั้งหลายค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ